เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์กันก่อนเลย เมื่อเขาต้องเดินทางไกลกลับไปช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมาและก็ช่วยให้พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติเอกวาดอร์1-0ก่อนจะมาไล่ยำใหญ่ทางโบลิเวียไปแบบขาดลอยถึง3-0แม้กระนั้นการที่เขาต้องเดินทางไกลเช่นนั้นก็ย่อมส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และเจ้าตัวก็เพิ่งเดินทางกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลที่เหลือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนจะต้องลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในเกมที่พบกับทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ ทว่าจากฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในครึ่งเวลาแรกของเกมนัดดังกล่าวประกอบกับตัวของแม็กอาริสเตอร์เองก็ถูกจับมายืนในตำแหน่งที่เขาไม่ค่อยจะถนัดนักกับบทบาทการเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ นั่นทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงพักครึ่งเวลาในตอนที่ทีมตามหลังทางเจ้าบ้านที่ออกนำไปตั้งแต่ต้นเกมจากผลงานของทางกวางหีชานก่อนที่เราจะมายิงคืนรวดเดียวถึง3ประตูในช่วงของครึ่งเวลาหลังแซงคว้าชัยชนะกลับมาได้อย่างงดงาม3-1แม้กระนั้นหลังเกมดังกล่าวตัวของแม็กอาริสเตอร์เองก็ออกมายอมรับเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะกลับมาคว้าชัยชนะหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบรรดาสโมสรใหญ่ที่มีนักเตะระดับทีมชาติมากมายซึ่งต่างก็ต้องเดินทางไกลเพื่อกลับไปรับใช้บ้านเกิดของพวกเขาเอง มันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลยนะที่ต้องกลับมาลงสนามหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติแม็กอาริสเตอร์โพสต์ อย่างไรก็ตามมันสำคัญอย่างยิ่งที่คว้าชัยชนะมาครองได้มันสวยงามที่ได้กลับมานะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวการเปิดใจของนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของอีกหนึ่งนักเตะใหม่เช่นเดียวกันแต่เป็นทางโดมินิกโซบอสไลน์มิดฟิลด์ขวัญใจคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์กันบ้าง หลังจากเขาก็เพิ่งจะออกมาแสดงความคิดเห็นหลังทีมพลิกสถานการณ์จากตามหลังไปก่อนในครึ่งเวลาแรกแถมฟอร์มการเล่นก็ยังไม่เข้าตาในการเจอกับวูฟก่อนที่จะกลับมาเป็นเหมือนกับคนละทีมในการกลับมาลงสนามตอนครึ่งเวลาหลังจนทีมเก็บ3คะแนนสุดสำคัญมาครองได้สำเร็จ นั่นทำให้โซบอสไลออกมาเปิดเผยเลยว่าในห้องแต่งตัวของสโมสรสำหรับช่วงพักครึ่งเวลานั้นมันมีการพูดอะไรกันภายในทีมของเขาจนพลิกฟอร์มจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นนั้นขึ้นมาได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราไม่เคยยอมแพ้นะโซบอสไลกล่าว เราแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าเราไม่คิดจะยกธงขาวไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญอยู่ตรงหน้านั้นมันจะเป็นเช่นไรกัน ตอนพักครึ่งเวลาผู้จัดการทีมได้บอกกับเราว่าพวกนายต้องเล่นให้มี passion และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการในช่วงของครึ่งเวลาหลัง เราต้องทำงานตามภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายของเราเราทุ่มเททุกอย่างลงไปในสนามและท้ายที่สุดมันก็ออกมาได้ผล ผมคิดว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นไปด้วยนะและจากนั้นทุกคนก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองอย่างที่พึงกระทำมันทำให้เราพลิกเกมกลับมาได้แต่แม้จะพูดเช่นนั้นผมก็คิดว่าทุกคนภายในทีมของเราต่างก็มีความสุขมากกว่านี้หากเราไม่ต้องเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน1-0เช่นนั้น ทว่าหากเรายังคงสามารถจะพลิกสถานการณ์กลับมาแซงคว้าชัยชนะได้แบบนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นต่อไปเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใดเสมอก็คือชัยชนะ มาพูดถึงนักเตะใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเปิดใจอดีตนักเตะเก่าที่อำลาสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วอย่างทางทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นกันบ้าง หลังจากเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรสมัยที่เป็นลูกทีมของทางเยอร์เกนคล็อปที่แอนฟิลด์ทำให้เขาต้องตัดสินใจอำลาสโมสรไปในท้ายที่สุดและเลือกไปอยู่กับทาง RS โมนาโกในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2020 ด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 15 ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 3 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่นี้ได้อย่างร้อนแรงเหลือเกินหลังจากกดไปแล้วถึง 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ 5 เกมแรกในลีกเอิง นั่นช่วยให้ต้นสังกัดของเขาอย่างทางโมนาโกผงาดขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยที่ตัวของเขาเองก็มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนอีกด้วย นั่นทำให้หลายคนอาจจะคิดว่ามินามิโนะอาจจะต้องออกมาโจมตีเจ้านายเก่าของเขาอย่างครอปที่ไม่ได้ให้โอกาสเขาลงสนามมากนักตอนลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่เจ้าตัวกลับออกมาให้สัมภาษณ์ไปในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อเขาเข้าใจดีถึงเหตุผลเบื้องหลังในการตัดสินใจเลือกนักเตะลงสนามของเจ้านายเก่า แถมยังมีการกล่าวชื่นชมคล็อปด้วยซ้ำไปถึงจิตวิทยาในการคุมทีมของกุนซือวัย 56 ปี เยอร์เก้นคล็อปเป็นผู้จัดการทีมที่คอยพูดกับทุกคนอยู่เสมอ แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ลงสนามด้วยนะ มินามิโนะกล่าว สำหรับผมแล้วผมมองว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความเคารพจากลูกทีม ผมมองว่าเขาเป็นโค้ชที่แฟร์กับนักเตะของเขาเป็นอย่างมาก เขาพยายามทำให้ทุกคนมีแรงกระตุ้นในตัวเองอยู่เสมอ แม้กระทั่งบรรดาตัวสำรองทั้งหลาย นี่แหละคือหมัดเด็ดของเขาเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างทีมของเรากับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์กันอีกเล็กน้อย เมื่อเยอร์เก้นคล็อปได้ให้โอกาสกับปะกะหลังดาวรุ่งอนาคตไกลอย่างจาเรลควอนซาลงเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงไปจับคู่กับโจเอลมาติปในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาฟ หลังจากกองหลังตัวหลักของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดติดโทษแบน ส่วนทางโจโกเมสเองก็ต้องถ่างออกมายืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นแทนที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อสงสัยกันว่าทำไมครอปถึงไม่เลือกใช้งานอิบราฮิมาโคนาเต้ปะกหลังเฟรนช์แมนที่หายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและพร้อมจะกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งในเกมนี้ด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้การที่เราเห็นเขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาในช่วงท้ายเกมก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าที่จริงแล้วตัวของดาวเตะวัย 24 ปีก็ผ่านความฟิตที่พร้อมจะลงช่วยทีมได้แต่อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังที่ทำให้ครอปเลือกให้โอกาสกับทางควอนซาก่อน ล่าสุดตัวของครอปเองก็มาไขความกระจ่างในประเด็นนี้เลยว่าถึงแม้โคนาเต้จะผ่านความฟิตกลับมาได้แต่เขาก็เพิ่งจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บทำให้พวกเขาไม่อยากจะเร่งนักเตะคืนสนามให้เร็วจนเกินไปประกอบกับตัวของควอนซาในวัย 20 ปีเองก็กำลังมีความสดและทำผลงานได้ดีเมื่อได้รับโอกาสทำให้เขาได้รับความไว้วางใจ อิบราฮิมาโคนาเต้เพิ่งจะกลับมาเมื่อ2วันที่แล้วก่อนเกมกับวูฟเองนะครอป กล่าว อันที่จริงเราจะผลักดันให้เขาลงสนามก็ได้แต่จาเรลเองก็ผ่านการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในฐานะตัวสำรองมาแล้ว2นัดแถมเขายังทำผลงานได้ดีมากๆด้วย นั่นทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเขาและผมก็มองว่าตัวของเขาเองก็คงจะมีความสุขกับโอกาสที่ได้รับไป เมื่อพูดถึงเรื่องของจาเรล ควอนซากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาย้อนดูสถิติของเขาในเกมนัดนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สนับสนุนว่าทำไมเขาถึงถูกแซ่ซ้องไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นตามหน้าสื่อหรือในโซเชียลมีเดียทั้งหลาย จากผลงานอันเอกอุของเจ้าตัว ทั้งๆที่เพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเท่านั้น เมื่อเขาผ่านบอลสำเร็จสูงถึง 77 ครั้ง จากการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีม 80 ครั้ง หรือคิดเป็นอัตราการผ่านบอลสำเร็จ 96% ซึ่งมากที่สุดเหนือกว่านักเตะคนอื่นใดในสนาม ในส่วนของเกมรับเขาก็เข้าสกัดบอลไปทั้งสิ้น 3 ครั้ง ซึ่งสำเร็จทั้งหมดหรือคิดเป็น 100% เต็ม ขณะเดียวกันก็มีการเคลียร์บอลไปอีก 7 ครั้ง โดยแบ่งเป็นการเคลียร์บอลภาคพื้นดิน 5 ครั้ง และเคลียร์บอลจากลูกกลางอากาศอีก 2 ครั้ง เขาเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้ถึง 5 ครั้ง จากจังหวะการต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวรวม 8 ครั้ง พร้อมแย่งบอลกลับมาได้อีก 4 ครั้ง และตัดบอลได้ 2 ครั้งด้วยกัน ซึ่งนั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย เมื่อเขาจะได้รับการยกย่องว่าสามารถเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของทางเวอร์กิลฟานไดค์ ปลักกระหลังรุ่นพี่ได้อย่างไร้รอยต่ออย่างแท้จริง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ